รีวิวใช้จริง สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวพัดลม Hatari แบบดิจิตอลนะ นี่ เป็นตัวที่วางอยู่ในห้องนอน ตัวนี้ใช้จริงมาแล้วกว่า อืม น่าจะประมาณสามปี ประมาณสามปี สภาพก็จะมีความ อันนี้ให้ดูนะครับว่าฝุ่นเกาะจริง <laughs> ใช้จริงนะ นี่คือทำความสะอาดไปบ้างแล้วนะ เมื่อ เมื่อเดือนก่อน แต่พัดลมเราก็ต้องทำความสะอาดเสมอนะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูว่าตัวฟังก์ชันของตัว Hatari ที่เป็นดิจิตอลเนี่ย มันต่างจากธรรมดายังไง ปกติเราจะมีพัดลมที่เป็นแบบกดสามปุ่ม อ่า สี่ปุ่ม ก็คือ ปุ่มปิด ปุ่มเบอร์หนึ่ง เบอร์สอง เบอร์สาม ใช่ไหม อ่า ของ Hatari ก็จะเป็นแบบนั้น แล้วก็ถึงจุดหนึ่งมันก็จะเป็นแบบดิจิตอลที่เป็นระบบสัมผัสแบบนี้นะครับ เราสัมผัสมันก็จะสั่งการ อ่า เดี๋ยวค่อยมาอธิบาย อันนี้เดี๋ยวค่อยมาอธิบาย แต่จริงๆบางครั้งผมก็ใช้เท้านะ ใช้เท้ากดเลย ใช้เท้าสัมผัส อันนี้ อันนี้ขอโทษด้วยเป็นการสาธิต อ่า มันก็จะ อันนี้เป็นแบบสิบหกนิ้ว หน้ากว้างตรงนี้ก็จะมีความใหญ่พอสมควร ระดับความสูงก็เขาบอกว่าปรับได้ห้าระดับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คืออันนี้สูงสุดแล้ว ก็จะสูงพอสมควรนะ ผมไม่ได้วัดว่ากี่เซนนะ ก็ดูด้วยตาก็ประมาณนี้ คือถ้าเกิดวางไว้บนเตียงเนี่ย วางไว้กับเตียงเนี่ย มันก็จะสูงขึ้นมาระดับที่แบบถึง ถึงข้างบนที่นอนพอดี เออ ประมาณนั้น สาเหตุที่ อ่ะ ปกติผมรีวิวพัดลมที่เป็นสีขาวที่มินิมอลใช่ไหม แต่อันนั้นมันอยู่ชั้นล่างไง แต่ว่านี่ในห้องนอนโทนอะไรต่างๆ มันมีความเป็นสีแบบ สีไม้อะไรเงี้ย ผมก็เลยว่า เอ้ย พัดลมตัวนี้มันสวยดี เพราะมันเป็นสีครีม มันก็มีความเข้ากัน นี่ฮะ เป็นแบบสามใบพัด มีตัวประหยัด ประหยัดไฟเบอร์ห้านะครับ และที่สำคัญก็คือมีตัวมอกนี่ก็คือมีมอกตรงนี้นะ เพราะฉะนั้นก็ซื้อพัดลมที่มันมีคุณภาพ มีแบรนด์ มีมอกก็จะปลอดภัยกว่า เพราะว่าเราใช้ทุกวันนะ เราใช้ทุกวันแล้วก็มันก็อยู่กับแบบเสียบไฟตลอดอ่ะ อ่า โอเค อันนี้คือรูปลักษณ์ภายนอก ก็มีความสวยงาม อ่า แล้วก็จะมีความ นี่ฮะ แผงควบคุม control ตรงนี้จะเป็นสีดำ มีอะไรบ้าง อ่า รุ่นนี้ชื่อรุ่นว่า ผมจำชื่อไม่ได้ เอ่อ เอส สิบหก เอส สิบหก ดี อะไรสักอย่างเนี่ย เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมแปะ แปะลิงก์ไว้ให้แล้วเข้าไปดู มันเป็นรุ่นที่มันเป็นดิจิตอลรุ่นแรกๆนะเนี่ย ตอนนี้ก็คงแบบมีหลายๆรุ่นแล้ว แต่รุ่นนี้ยังมีขายอยู่ ในออนไลน์ เดี๋ยวลองแปะลิงก์ เวลาเราเสียบสายเนี่ย ปุ่มเนี้ยมันจะติดไว้ตลอดนะครับ เป็นปุ่ม power ให้รู้ว่าตำแหน่งมันอยู่ตรงนี้แล้วมันระบบมันทำงานอยู่ เราเปิดเราก็แค่สัมผัสมัน มันก็จะติดขึ้นมา default มันก็คือเบอร์หนึ่ง อ่ะ ตัว speed ตัวนี้ก็หมายถึงว่าเบอร์ความแรง หนึ่ง สอง สาม เราต้องการจะเปลี่ยนแล้วก็กด แตะครั้งหนึ่งก็จะเป็นเบอร์สอง ก็ลมแรงพอสมควรนะครับ เบอร์สอง ไม่แน่ใจว่าได้ยินเสียงผ่านกล้องไหม อันนี้เบอร์สามแรงสุดแล้ว เอาจริงนะ เบอร์สามแทบไม่ค่อย ไม่ค่อยได้เปิดเลย เพราะว่ามันอยู่ใกล้ที่นอนจริงๆแล้วเบอร์ เบอร์หนึ่ง เบอร์สองก็เอาอยู่แล้ว เพราะเราก็อาจจะเปิดแอร์ร่วมด้วยไงบางครั้ง อ่า ต่อมาคืออะไร time timer ตรงนี้ฮะ มันเป็นการตั้งเวลาได้ อันนี้ผมแค่แบบ เห็นไหมว่ามือผมลอยอยู่ มันยังไม่โดนปุ่มนะ แต่ว่ามันสามารถตั้งค่าปรับค่าต่างๆได้แล้วเนี่ย คือไม่ต้องโดนก็ได้เห็นไหม มันเหมือนใช้เซ็นเซอร์อะอย่างล้ำนะดูมือ ผมยังไม่แตะนะครับเนี่ย แต่ว่ามันเปลี่ยนให้ละ ปรับเบอร์ หรือเปลี่ยนเป็น timer timer คือการตั้งเวลา มีระดับ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ แปด ชั่วโมงนะครับ ซึ่งมันสามารถตั้งเวลาได้ทั้งตั้งเวลาเปิด และตั้งเวลาปิด สมมุติเราเปิดอยู่ เปิดพัดลมอยู่ เปิดพัดลมอยู่ แล้วมากด timer ตรงนี้ ก็หมายถึงว่าอีก แปด ชั่วโมงเนี่ย มันจะปิด ปิดเอง สมมติเราต้องการตั้งไว้ให้หลับตอนกลางคืนอย่างเงี้ย เราอาจจะแค่แบบเปิดแอร์ด้วย แล้วอาจจะแค่สี่ชั่วโมงเราหลับไปแล้ว เปิดไว้ตอนสี่ทุ่ม ประมาณตีสองมันก็ มันก็หยุด อ่า หรือมันปิดอยู่ นี่ เราสามารถกด timer ขึ้นมาเพื่อตั้งเวลาเปิดได้ ก็เหมือนกัน เราจะเลือกกี่ กี่ชั่วโมง ก็แล้วแต่เรา นะครับ อ่า ที่พิเศษอีกอย่างหนึ่งของระบบดิจิตอลตรงนี้ มันจะมีสัญลักษณ์ตัว iComfort ตัวนี้ไม่ใช่แค่ไฟโชว์อะไร ปกตินะ มันมีความหมาย เพราะว่ามันคือฟังก์ชันหนึ่งในการที่จะ ทำให้เสียงมันเสียงมันดังมันจ่อลมไหม มันเป็นฟังก์ชันที่จะทำให้ ระบบการทำงานของพัดลมเนี่ยเป็นไปแบบอัตโนอัตโนมัติ ก็คือความแรงของระดับพัดลมมันจะปรับเปลี่ยนได้ ตามอุณหภูมิของห้องณตอนนั้นนะครับเฮ้ยอันนี้ล้ำนะเนี่ยนี่คือพัดลมปกติราคา พันกว่าบาทนะเออมันมีฟังก์ชัน High Comfort เรากดตัวนี้ฮะจะเป็นไฟสีฟ้าขึ้นมาก็คือกำลังทำงาน หลังจากนี้ อุณหภูมิมันก็จะเปลี่ยนตาม อุณหภูมิของห้องหมายถึงว่าเบอร์ของพัดลมอะครับความแรงพัดลมมันก็จะเปลี่ยนตาม สมมุติเราหลับไปแล้วแล้วบางทีมันมีช่วงที่ร้อนมีช่วงที่อะไรเงี้ยมันมันก็ปรับเปลี่ยนให้ อันนี้คือล้ำแต่ผมก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะ อ่าแล้วก็เนี่ยฮะ เวลาเราปิดแล้วก็ปิดนี่เลย ถามว่าการใช้งานก็ง่ายไหมก็ง่ายนะสะดวก แล้วก็จะมีฟังก์ชันต่างๆที่ ที่มากกว่าพัดลมแบบปุ่มกดปกติ เออ แล้วดีไซน์ก็โอเคด้วย ข้อเสียเหรอ เดี๋ยวทำให้ดูมันมีข้อเสียอยู่ สมมติอ่ะปิดไฟผมปิดไฟปิดห้องให้มืดก่อนนะ สมมุติจะนอนจริง ปิดม่านก่อน จะนอนจริง จะนอนจริงมันต้องมืดของมันต้องมืดเลย ทำไมมันไม่มืดวะ <laughs> คือถ่ายกลางวันมันก็ยังไงก็ไม่มืดเนาะยังไงแสงมันก็เข้าเนาะแต่กลางคืนนี่คือ ทุกอย่างมันจะมืดมันจะมืดกว่านี้เยอะ เห็นไหม นี่ นี่เขายังไม่ยังไม่เปิดเครื่องนะ แสงขออนุญาตใช้เท้า นี่เปิดเครื่อง แสงเป็นไงแสงอลังการเหมือนกันนะ แสงมีความอลังการเหมือนกันนะ คือถ้าเกิดอย่างเงี้ยอาจจะไม่รู้สึกไงเพราะว่าแสงอะไรต่างๆมันยังเข้ามา แต่ตอนกลางคืนที่มืดจริงๆเนี่ยเออมันจะค่อนข้างมีแสง อันนี้คือข้อเสียที่ ต่างจากพัดลมปกติ ซึ่งมันไม่มีแสงอะไรพวกนี้แน่นอน แต่ถามว่า เป็นปัญหาไหมสำหรับผมก็อาจจะชินแล้วอ่ะชินแล้ว ไม่ได้รู้สึกอะไรขนาดนั้น ไม่รู้สึกอะไรขนาดนั้น มันก็จะมีแสงนิดๆมันก็อาจจะมีข้อดีตรงที่ อ่าเวลาเราลุกไปเข้าห้องน้ำมันก็ยังพอเห็นพออะไรนึกออกไหมกลายเป็นข้อดีไปทางนั้นเออแต่มันไม่ได้เป็นแสงที่ขนาดรบกวนจนทำให้เรานอนไม่หลับขนาดนั้นน่ะ เออแต่นี่คือแล้วแต่คือถ้าเกิดไม่ชอบก็ โอ้ก็อาจจะเป็นเรื่องใหญ่ได้นะสำหรับคนที่แบบต้องนอนแบบไม่มีแสงอะไรเลย เปิดก่อนเปิดก่อน ครับอันนี้ก็ นี่ ก็เป็นอันที่ผมใช้จริงๆอ่ะแล้วรู้สึกว่าเอ้ยมันดีนะ สำหรับพัดลม Hatari สิบหกนิ้ว แบบ ดิจิตอล แล้วลองดูรุ่นตรงนี้ก็ได้อ่ะเดี๋ยวลองซูมดูรุ่นดิ นี่ครับ ที เอช ที เอช ก็คือ Hatari รุ่น S หนึ่งหก D สี่ นี่นะ ดี เอส รุ่น หนึ่งหก ดี สี่ แรงดันไฟฟ้า สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ กระแสไฟ ห้าสิบ วัตต์ ใช่ไหม อ่า แล้วก็จะมีเครื่องหมายมอกแล้วก็ผลิตในประเทศไทยโดย ฮาตาริ อิเล็กทริก จำกัด โอเค ก็ประมาณนี้สำหรับพัดลมที่แนะนำนะครับ เพจรีวิวใช้จริงก็ขอขอบคุณมากๆนะฮะ ถ้ามีอะไรที่ผมใช้จริงๆแบบเนี้ยในชีวิตประจำวันเลยเนี่ย ไม่มีการซื้อมารีวิว ไม่มีการจ้างรีวิวแน่นอน ผมก็จะมาแชร์ไว้ แล้วคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะ ในการที่แบบเออคนกำลังมองหาซื้อพัดลมอยู่ว่า เปลี่ยนไปเป็นดิจิตอลดีไหมอะไรเงี้ยสำหรับผมก็ ก็โอเคนะ สะดวกดี ยิ่งอยู่ในห้องนอนเนี่ยยิ่งเหมาะเลย คือถ้าพัดลมแบบนี้ตั้งอยู่ตรงโซนโต๊ะกินข้าวอาจจะไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ ใช่ไหมเราก็รู้อยู่ว่าเราก็เดินไปกดหรืออะไรเดินไม่ได้นั่งตรงนั้นตลอดแต่ว่าถ้าเกิดเรานอนเนี่ยมันตลอดทั้งคืนในที่ที่เดียวที่เราต้องอยู่เนี่ย การที่มันมีฟังก์ชันต่างๆในการเช่นตั้งเวลาปิด หรือ iComfort อะไรพวกเนี้ย เอ้ย ล้ำนะมึงล้ำนะ กับราคาเท่านี้กับมาตรฐานของฮาตาริ ก็ขอบคุณมากครับเพจรีวิวใช้จริง ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ด้วยครับสวัสดีครับ